เป็นมนุษย์ สุดแสนดีมีโอกาส เฉลียวฉลาด กว่าสัตว์ทั้งผอง ขอให้พวกเราพวกท่านทั้งหลายจงไตร่ตรอง ยึดคันรองความเป็นธรรมนำสุขใจ ของหลวงพ่อเทพวชิรญาณหนองประพง เราได้เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส โอกาส ก็ยากยากโอกาสก็ดีโอกาสที่เราจะได้มานั่งภาวนา โอกาสเราจะได้มาปฏิบัติธรรม ไม่รู้ภาระอะไรล่ะ บางทีก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะทำอะไร เนาะ เพราะคำว่าธรรมธรรมนี่มันคืออะไร มีโอกาสแล้ว เราไม่เคยคิดคนบางคนไม่เคยคิด ไม่เคยได้สัมผัส คำว่าธรรม แต่ก็อยากได้ความเป็นธรรมอยากพบกับความเป็นธรรมอยู่ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าความเป็นธรรมและธรรมนั้นคืออะไร แม้แต่คำว่าไปปฏิบัติธรรมไปทำยังไงเนาะ ถ้าคนไม่เคย ไปทำยังไง ไปนั่ง นั่งหลับตา เออบางอาจารย์บางครูบาอาจารย์ก็เอาพุทโธบริกรรมแบบนั้นแบบนี้ คนไม่เคยคนไม่เคยให้โอกาสตัวเองก็ไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าไปคิดเอา ก็ไม่เห็นจะเป็นประโยชน์อะไร เนาะ นั่นก็คือความคิด ฉะนั้นเราได้เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส อย่างน้อยเรายังได้ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า การที่ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้านี่มันเราก็มองมองไปได้หลายมุม ถ้ามองไปเห็นแต่คำว่าพระพุทธเจ้าหรือเห็นแต่พระพุทธรูปอย่างเดียว แล้วก็กราบกราบกราบ กราบไปกราบมาก็ร้องขออ้อนวอนเราอยากได้อะไรก็ขอ อันนั้น วันนี้ก็เหมือนกับว่ายังห่าง ยังห่างห่าง ห่างต่อความเข้าใจในคำว่าปฏิบัติ ห่างจากความเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ เนาะ ทีนี้เรามีโอกาส เราใกล้เข้ามา จะปฏิบัติยังไงเนาะจะปฏิบัติยังไงเนาะถ้า ความรู้สึกก็อยากสำเร็จอยากพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้ามีแบบง่ายๆไปได้ง่ายๆก็อยากไป พวกเราทั้งหลาย เห็นทุกข์ในชีวิต มองชีวิตบางมุมมองมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่ภาระ หากินไปภาระที่ใหญ่ที่มากที่สุดก็คือภาระการทำมาหากิน หากินไปหากินไปแล้วก็ตาย คิดแบบนี้ก็เหมือนชีวิตมันไม่มีอะไร คราวก่อนๆหลวงพ่อก็เหมือนคนทั่วๆไปยิ่งเป็นลูกชาวไร่ชาวนาบ้านนอกๆสิ่งที่รู้จักก็คือนาคือควายคือการทำมาหากินที่พ่อแม่สอนต้องเป็นคนขยัน กลัวจะไม่พอกิน เข้าวัดไหมเข้าวัด ตามประเพณี บวชไหมบวชตามประเพณี เพราะประเพณีบอกว่าเกิดเป็นลูกผู้ชาย ต้องบวช เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ บางทีก็ได้แต่บวช สามวันเจ็ดวันสิบห้าวัน ความหมายก็ไม่ได้ข้ามประเพณีไป ว่า เลยประเพณีไปทำไมต้องบวชบวชเพื่ออะไรบวชแล้วควรทำอะไรบ้างก็ไม่ได้ว่าไป นั้นบวชตามประเพณี พูดมาถึงตัวนี้ก็ไป ไปมาเลเนาะมีโยมคน นั่งรถไปกับเขา เขาอยากจะถาม อยากจะถามว่าได้ไหม ได้ ก็บอกว่าได้อยู่ ถ้าตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบนะหรือตอบไม่ถูกก็แล้วแต่ไปว่าเขาก็ถาม ทำไมท่านจึงบวช นึกว่าเขาจะถามอะไร ทำไมท่านจึงบวช นี่คำแรก หลวงพ่อก็ตอบแบบหลวงพ่อได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติมา คนไทย ประเพณีไทยสอนลูกสอนหลาน ยิ่งสมัยก่อนยิ่งเคร่งครัดมากอยู่ สมมุติว่าจะแต่งงานจะไปขอลูกสาวของบ้านบ้านหนึ่งอย่างเนี้ยนี่ประเพณีบ้านนอกนะ ต้องถามทางผู้ชายเคยบวชหรือยัง ถ้ายังไม่บวชเออให้เพิ่นไปบวชก่อนให้เขาไปบวชก่อนแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องการแต่งงานนั่นคือให้ความสำคัญ ในการบวช บวชก็บวชไปอย่างที่ว่าตามประเพณี อาจารย์ก็สอนไปแบบประเพณี ให้สวดมนต์ไหว้พระ บวชมาต้องรู้จัก ปัจเจเวกทั้งสี่หรือบวชมาต้องท่อง ยถาปัจจยังได้ปฏิสังขายโยนี้ให้ได้ เพราะสองข้อนี้บอกว่าโบราณเนี่ยมันนอกๆคนบ้านในเขาจะบอกว่ายังไงไม่รู้ ถ้า บวชแล้วไม่ได้ปฏิสังขายโยไม่ได้อัจฉมยาน จะตายไปเป็นควายตู้ ควายเขาทู่ๆนั่นนะไถนาใช้หนี้เขา เพราะตอนบวช ไม่ได้จมไม่ได้ท่องไม่ได้สวดปฏิสังขายโยเพื่อใช้หนี้ ก็เลยเป็นหนี้ ประมาณอย่างนี้ก็ว่าไปอันนี้เป็นประเพณี ทีนี้เมื่อมาบวช โอ้ก็โชคดีอยู่หลวงปู่ก็ดีได้พบกับหลวงปู่ชา มาแปลความหมายมาพานำความหมายมาเป็นข้อคิด ไม่ไม่ไม่ออกจากประเพณีไป <laughs> ก็เลยตอบคนนะว่าก็คนไทยบวชตามประเพณีอาตมาเองก็บวชตามประเพณี แต่อาตมาโชคดี โชคดีได้บวชมาได้พบกับหลวงปู่ชา หลวงปู่ชาได้พาแบกออกมาจากประเพณีบางอย่าง ได้เอาความหมายได้ความหมายแม้แต่ปฏิสังขายโยเองก็ดีไม่ได้เอามาสวดอย่างเดียว ต้องเอาความหมาย ปฏิสังขายโย พ <coughs> ระพุทธเจ้ากลัวเราจะประมาท หยิบผ้าจีวรมา เรียกว่าปฏิสังขายโยเราจะนุ่งห่มผ้าจีวรพิจารณาก่อนจึงจะนุ่งห่มผ้าจีวร คำว่าพิจารณานี่มันโอ้มันไปไกลจะได้ถ้ามีครูบาอาจารย์นำความหมายนี้ออกไปสู่เป็นสติปัญญา พิจารณาก่อนจึง นุ่งห่มจีวร เราไม่ได้เอามานุ่งมาห่มเพื่อประดับ เพื่อความสวยเพื่อความงาม แต่เราจะเอามานุ่งห่มเพื่อปกปิดอวัยวะเพื่อให้เกิดความละอาย แล้วผ้าจีวรนี้คือผ้ากาสาวพัสที่รับมาจากมืออุปัชฌาย์ตั้งแต่เขาบวช บอกอุปัชฌาย์ว่าข้าพเจ้าจะอาศัยผ้ากาสาวพัสนี้จะทำให้ที่ จะทำที่จะทำที่สิ้นทุกข์จะทำ ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์สัพพทุกขนิสรณนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะเอวังกาสาวังคเหตวา เอวังกาสาวังทัตตวาประมาณนี้นั่นคือการ ปริญญาณตนเข้ามาใช้ผ้ากาสาวพัสเพื่อมนุห่ม ถ้าเราเข้าใจบทสวดแต่ละบทสวด มันก็เข้าไปสู่ข้อปฏิบัติ ทีนี้ถ้าครูบาอาจารย์นำไปอย่างอย่างวัดตามบ้านตามบ้านบ้านหลวงปู่มันอยู่บ้านนอก เอาปฏิสังขายโยไปปลุก พระบ้างเอาปฏิสังขายโยไปทำแบบนั้นแบบนี้ <laughs> แล้วก็ทำหลาย บางทีก็เอาไปจมใส่บาตรก่อนที่จะเอาไปนี่ก็ บางทีก็ฉันเสร็จแล้วก็ จมบทบิณฑปาตังว่านั่นคือใช้นี่ ก็ฟังหลวงปู่ชาท่านพูด ปีหนึ่ง เดินธุดงค์มาทางภาคเหนือ มาถึงจังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัย วันนั้นค่ำๆก็ได้แวะไปพักที่ วัดเจ้าคณะอำเภอ อำเภอเด่นชัย ท่านก็เลยให้ไปพักอยู่ที่โบสถ์ ที่โบสถ์นั้นมีหลวงตาองค์หนึ่ง เพิ่นพักอยู่นั่นก่อน เพิ่นมีรูปประคำร้อยแปดรูปเพิ่นก็ท่านห้อยทั่วๆไปท่านกำลังนับรูปประคำอยู่ ด้วยความไม่รู้ของตัวเอง เคยฟังหลวงปู่ชาพูดแต่ไม่รู้บางทีมันสัมผัสกับตัวเองนะเนาะบางทีมันก็ฟังฟังแล้วมันยังไม่เข้าใจ หลวงตานี่เพิ่นกำลังนับรูปประคำ อืมเราก็เข้าไปเจอท่านท่านนั่งเนี่ยเดี๋ยว หลวงตาหลวงทำอะไรหลวงพ่อทำอะไร ครั้งหนึ่งท่านก็ไม่พูด ครั้งที่สองหลวงพ่อกำลังทำอะไร โง่เราโง่จริงๆ เราโง่เพราะเราไม่เข้าใจ หลายๆอย่างเราโง่เพราะเราไม่เข้าใจ เราไม่รู้นั่นคือโง่ <laughs> เราก็โง่เพราะเราไม่รู้ก็ถาม ท่านคงหงุดหงิดไม่สบายใจมันหลายครั้งสองสามครั้ง ใช้หนี้เขาเลยสิ บวชมาไม่เคยใช้หนี้ก็เลยจะเป็นควายแล้วเดี๋ยวก็ว่าไปโอ้ นึกถึงคำหลวงปู่ชาวาบขึ้นมา แล้วเราก็โอ้ยเราเนี่ยทำไมมันโง่จังนี้ ก็ไปขอโทษขออภัยท่าน นี่คือความไม่รู้ ก็เลยมานึกว่าโอ้หลวงตานี่ก็คงเหมือนประเพณีทั่วๆไป เมื่อเย็นมาก็มานับรูปประคำ เอาบท ใช้ผ้าจีวรโยมถวายผ้าจีวรมาให้กับบทสวด ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวะเทวสีตสะ ก็ทั้งหมดทั้งสี่บท อาจารย์ก็บอกว่านั้นคือใช้หนี้เขา ก็เอานี้มานับมานับ อู้ยถ้าครบร้อยแปดก็ถือว่าวันนี้ได้ใช้หนี้โยมแล้ว คงไม่มีบาปมีกรรมต่อกัน <laughs> ประมาณนี้อาจารย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เนาะ ที่นี่มีคำหนึ่งอีก บอกว่า เป็นนักบวชก็ดี ถ้าจะได้พระอานิสงส์ได้บุญได้คุ้ม ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ต้องได้ปรู้จักปัจเจเวกทั้งสี่ ปัจเจเวกทั้งสี่ จะสวดได้ด้วยปกมากบ้างมากก็เป็นเน้นว่าการสวดได้เนี่ย โยมรู้ไหมปัจเจเวกทั้งสี่มีอะไรบ้าง ปัจเจเวกทั้งสี่ก็ตังคณิกะปัจเจเวก คืออัจฉมยาปัจเจเวกคิตวา ตังคณิกะปัจเจเวกก็คือปฏิสังขายโย อภินหะปัจเจเวกคือพิจารณาความตาย อภิทั้งสามนั้น ธาตุปฏิกุระปัจเจเวก อู้ขั้นละเอียดเลยทีนี้ธาตุปฏิกุระปัจเจเวก ยะธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยาติทังกีวรัง ตะทุปะพุชโกจะปุคโร จีวรนี้ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด จีวรนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมคั้นมาถูกต้องเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วก็กลายเป็นของน่าเกลียดไปด้วยกัน พูดถึงธรรมอันละเอียดต่อไปเป็นธาตุ ธาตุปฏิกุระเป็นธาตุเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดมันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด จีวรนี้เสื้อผ้านี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม ถ้ามาถูกต้องเข้ากับกายนี้แล้วก็กลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน รวมแล้วบอกว่ากายนี้ไม่สะอาด กายนี้ไม่สะอาด ถ้าเพิ่มกรรมฐานเข้าไปทีนี้กรรมฐานก็ยิ่งพิจารณา พิจารณา เหมือนกับเราสวด เป็นว่าวิปัสสนาสวดขั้นวิปัสเจสาโลมา เอ่ออาหังสุอะไรที่เราสวดนั่นอายัง กายโยป กายของเรานี้แหละตั้งแต่ปลายผมลงไปตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมาเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอย่างนี้แหละผมขนเล็บฟันเนื้อหนังเอ็นกระดูกอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเลือดน้ำหนองน้ำเสลด น้ำมูดน้ำคูด ทุกอย่างถ้ามามองดูแล้วไม่สะอาดสักอย่างเลยไม่สวยงามสักกัน นี่คือธาตุตามธรรมชาติ แต่ทีนี้เราหลง ความหลงมันมีในเรา หลงว่ามันสวยมันงามหลงว่ามันเที่ยงหลงว่ามันสะอาดหลงว่ามันเป็นของเรา หลงแล้วเราจึงยึดมั่นถือมั่นนี่เรา นี่เราผมเรา อะไรต่างๆเราจึงเจ็บเราจึงปวดเราจึงน้อยใจแม้แต่หน้าเราโอ้ยสิวขึ้นอีกแล้วตุ่มหนึ่งโอ้ยทุกข์ใจหลาย อะไรประมาณนี้นี่คือความยึดมั่นถือมั่น นี่คือความเข้าไปหลง การมาพิจารณาคำว่าวิปัสสนาจึงเข้ามาพิจารณาเข้าไปถึงความจริงการการพิจารณากรรมฐาน ก็คือมาพิจารณาไปถึงความจริง เราใกล้ความจริงเข้าไปพิจารณาความจริงความจริงเข้าไปเรื่อยๆความจริงก็ปรากฏในความรู้สึกในจิตของเราเนี่ย เหมือนกับข่าวหนึ่งพิจารณากรรมฐานใหม่ๆเรียนกรรมฐานก็ว่าเรียนกรรมฐานก็ว่ากรรมฐานเนี่ยพิจารณาเนี่ย โอ้มันกับมัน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 เป็นความต่อเนื่องอยู่ พวกเราทั้งหลายคำว่าปฏิบัติมันเป็นสิ่งต่อเนื่องจริงๆถ้ามันขาดมันขาดมันขาดเนี่ย มันก็เอาไปต่อเนื่องได้ยาก ดังนั้นหลวงปู่ชาจึงอธิบายคำว่าปฏิปทาปฏิปทาคือการทำต่อเนื่อง มีศีลเป็นหลักจริงๆศีลคือความบริสุทธิ์ศีลคือพรหมจรรย์จริง คือความบริสุทธิ์ ทีนี้ต่อเนื่องก็คือการเอามาพิจารณาเรามารักษาศีลมันจะควบคุมจะควบคุมอะไรเอาไว้ทั้งหมดเหมือนกับถ้าเป็นสัตว์ตัวร้ายก็ถูกมัดมือมัดเท้ามัดตีนมัดปากเอาไว้หมดแล้ว ศีลคือการสำรวมกายสำรวมวาจา ค่ากายมันจะเกิดขึ้นที่กายที่วาจานี่แหละ มันไม่เกิดขึ้นที่ใจหรอก ควบคุมกายควบคุมวาจาก็คือควบคุมใจ อืมก็เลยมาควบคุมตรงกายศีลจะมาควบคุมกายกายมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างศีลก็จะตามไปควบคุมเอาไว้หมด ไม่ให้คะนอง คุมเอาไว้เพื่อให้สงบ <laughs> คุมเอาไว้มัดลิ้นถ้าเป็นถ้าเป็นสัตว์ร้ายเป็นช้างก็ใส่ปอกใส่มัดปากมัดขาเอาไว้หรือคนก็โอ้มัดเอาไว้ ทรมานเพื่อให้หายพยศ การปฏิบัติก็เป็นประมาณประมาณนั้นประมาณประมาณนั้น ศีลจึงเป็นตัวทั้งหมด คำว่าปฏิปทาปฏิบัติอะไรต่อเนื่องที่นี่เหมือนกับเราจะ บริกรรม คำว่าสมถกรรมฐานคือกรรมฐานหาอุบายเพื่อความสงบใจ ใจของเรานี้ไม่สงบ อยู่อย่างนี้นะไม่สงบเนี่ยไม่สงบ <laughs> อุบายหาความสงบใจก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละอาจารย์จะหาอุบายแบบไหน อืมพุทโธสัมมาอรหังธัมโมสังโฆ อสุภะอะไรว่าแล้วแต่จะว่าแล้วแต่จะนำมาเพื่อ ยึดเอามาเป็นข้อบริกรรมมาเป็นบริกรรม ทำไมต้องบริกรรมบริกรรมก็เพื่อควบคุมนี่บริกรรมก็ดีนี่บริกรรมเบื้องต้น อ่าบริกรรมพุทโธพุทโธที่เราชอบเอามาพูดกับพุทโธพุทโธคือคุมเอาไว้ไม่ให้จิตคิดไปฟุ้งซ่านล้ำการต่อไป เอ่อจึงเอามาควบคุมเอาพุทโธ พุทโธมาเป็นหลักหรือมัดใส่หลักนี้เอาไว้ภาษาอีกเพิ่นว่า อืมอย่างหลวงพ่อปู่ฉลวยมันก็บอกว่าเออ ม้าเรามัน มันดิ้นมันกระโดดมันเจ๋งมันไม่หยุดเอามามัดสินี่ เอาพุทโธพุทโธเอาจนมันเชื่องเอาจนมันอยู่ ก็ถือว่าเบื้องต้นค่อยเอาขยับไปฝึกอย่างอื่นต่อไป ถ้าเป็นช้างก็จับมาใส่ปอกแล้วก็ทรมานให้มันกินน้อยลงให้มันกินน้อยลงให้มันผอมลง ให้มันหมดกำลังให้มันหายพยศแล้วค่อยเอาไปฝึกต่อไป การฝึกฝึกปฏิบัติ ก็ใช้วิธีหลายอย่างนะเนาะ เหมือนกับหลวงปู่ว่า หลายคืน ไม่ได้นอน ถือเนตรชิกมันว่า ไม่นอนเอาไม่ให้มันนอนมันง่วงนอนไม่ให้มันนอน มันหิวมันหิวมากโอ้ยค่ำค่ำบ่ายๆมานึกถึงอะไรน้ำตาลายไหลเนี่ย อ้าวไม่ให้มันกิน ภาษาหนึ่งเป็นว่าตอนมัน <laughs> เออครูบาอาจารย์ว่าตอนมันให้มันหายพยศให้มันอด ก็ช่วยได้มากก็ช่วยได้มากนั่นคือวิธีการช่วยมัน ถ้าเรากินสะดวกสบายอยู่สะดวกสบาย ว่าไปเถอะทำอะไรก็ดีมันไม่เป็นมันไม่เข้าไปหรอกมันไปสู่ทางกิเลสตัณหาทั้งหมด เพราะกำลังมันมีเพราะเราให้กำลังมัน เออเหมือนกับเราสวดอภิญญาเราไม่กินเพื่อสนุกไปเพื่อความอยากเพื่อสนุกสนานเพื่ออะไรแต่เรา ทานฉันอาหาร เพื่อมีกำลังเพื่อกำจัดทุกเวทนาเก่าคือความหิว เพื่อจะมีกำลังประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ก็คือความบริสุทธิ์ข้อปฏิบัติเราประมาณอย่างนี้นั่นนั่นก็คือความหมาย ที่จริงเท่านั้นมันก็น่าจะเพียงพอสำหรับต่อการปฏิบัติแต่สำหรับเราโอ้ยมันเรื่องมันมากจริงๆ ถ้าไม่มีคนในควบคุมฉะนั้นจึงมีครูบาอาจารย์ ผู้ช่วยดูแลรักษาอย่างนี้นะอย่างนี้ตั้งใจนะท่านต้องตั้งใจนะ <laughs> ก็เลยประมาณนี้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เราเป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาสพวกเราได้มีโอกาส โอกาสให้เราแล้ว เราได้รับโอกาสจาก สังคมจากครอบครัวจาก ธรรมชาติต่างๆ แม้แต่ความร้อน ห้องนี้ก็ให้โอกาสเรา ไม่ร้อนสบายสบาย แต่เมื่อเราได้โอกาสนั้นแล้ว เราประมาท นึกถึงอะไรบ้างก็ไม่รู้ คิดถึงอะไรบ้างก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่บ้างก็ไม่รู้ เลยเสียโอกาสไปเนาะเลยเสียโอกาสนี้พวกเราไม่ได้เสียโอกาส เราได้โอกาสเรามีโอกาสเรามานั่งภาวนา อย่างยังไม่ได้อะไรก็ได้พุทโธ พุทโธพุทโธหายใจเข้าดูลมหายใจออกดูลมหายใจเข้า เวลาเราทำอยู่เหมือนเราไม่ได้อะไรเหมือนเรา คิดไม่เห็นหรอก แต่มันจะกำลังส่งผลไปต่อข้างหน้าใจเราจะค่อยสบายขึ้นใจเราค่อยสบายขึ้น แล้วคำว่าภาวนาตัวนี้มันก็ค่อยเติบโตค่อยได้แน่นขึ้นแน่นขึ้น เกาะกันเข้ามากเข้ามากเข้าได้บริกรรมมากเข้า เป็นสติ มาเป็นสมาธิมาเป็นความสงบ ถ้าเราทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นั้นเราได้โอกาสก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมพวกเราทั้งหลายทุกท่านทุกองค์เรากำลังทำหน้าที่ของเราก็คิดว่าเราได้ทำหน้าที่ ของพวกเราน้อยได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็ยังได้ทำหน้าที่ น้อยๆก็เพื่อความเติบโตเติบใหญ่ อย่าไปประมาทของน้อยๆของน้อยๆเนี่ยจะเป็นถ้าเติมเข้าเติมเข้าเติมเข้าก็จะเป็นของใหญ่ น้อยๆนี่แหละมากขึ้นมากขึ้นก็เป็นของมาก ดังนั้นเรามาเติมของน้อยๆน้อยๆเพื่อให้มากขึ้น อ้าวอนุโมทนาสาธุกับทุกคน